นี่คือปัญหาจ้ะพี่น้อง คือว่าให้เบิ่งปัญหาว่าเบิ่งกอ นี่กอติดกัน กอนี่งามงาม กอนี่งาม แล้วก็รู้สึกว่าถ้าใหญ่ขึ้นแบบนี้ก็สมบูรณ์พร้อมเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเบิ่งต้น ต้นมันจะสมบูรณ์ ยอดที่แตกออกมานี่สมบูรณ์ ในขณะเดียวกัน กอถัดกันไป กอติดกันเลยจ้ะ ตาย <laughs> แล้วก็บางกอก็บ่สมบูรณ์ นี่คือบ่สมบูรณ์จ้ะ นี่คือความบ่สมบูรณ์ มันเป็นเหง้าตายจ้ะ เหง้าเน่า นี่ปัญหาคือปัญหาที่เจอ เฮาก็บ่รู้สาเหตุคือกันล่ะจ้ะ แต่ที่ส่วนมากที่เป็นนี่ก็คือเหง้าเน่าเนาะ นี่เหง้าจะเน่าจ้ะ เฮาก็สิเอาออกจ้ะ ถามว่ามันตายบ่ รากมันก็มีออกมาอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่โป่งยอดละ มันก็คงใกล้ตายนั่นแหละจ้ะ แล้วเบิ่ง นี่ เบิ่งว่ามันถูกกัดกินตรงโคน ก็สิมีแมลงชนิดหนึ่งที่มันแบบว่าบ้านเฮาก็สิเอิ้นหยังล่ะฮึ เอิ้นด้วงดินติ บ่รู้เอิ้นหยังเนาะค่ะเนาะ มันสิมากัดต้น แล้วก็เฮ็ดให้ก้นตายขึ้น นี่เหง้าตาย เหง้าเปื่อยนี่เห็นบ่ นี่ค่ะ มันกินเหง้าไปรอบเบิดเลยเห็นบ่ มันก็เลยตายจ้ะ จ้ะ ถ้าบางกอมันอุดมสมบูรณ์มันก็สิเป็นประมาณนี้ บ่มีแนวมารบกวนมันนะค่ะ และอีกชนิดหนึ่งนี่คือแมลง นี่แมลงนี่กินใบ ตอนนี้มันยังปีกอ่อนอยู่ เดี๋ยวต่อไปถ้ามันแก่ตัวไปมันก็สิปีกแข็ง แมลงนี่บ่รู้ว่าเอิ้นหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันสิวางไข่ในดินเฮานี่แหละ ในกอเฮานี่แหละค่ะ มันก็สิเกิดขึ้นมาพร้อมกับฤดูกาลของเฮานี่แหละ มันก็สิมากินดูดน้ำในใบ กินใบ พอมันแก่โตไปมันก็สิปีกแข็ง ปีกแข็ง ปากแข็ง มันก็สิไปกัดเหง้ากัดต้นเฮาได้คือกันเนาะ มีผลกับสตรอเบอรี่คือกัน แมลงอันนี้แหละคือมีผลกับสตรอเบอรี่ ค่ะ แต่ละแถวนี่ แต่ละกอ แต่ละต้นบ่คือกันเด้อพี่น้อง มันบ่สมบูรณ์คือกัน บางกอก็สมบูรณ์ บางกอก็บ่สมบูรณ์ จ้ะ เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง หายไปหลายมื้อ ก็กลับมาเยี่ยมสวน เบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะว่า หลังจาก 4 มื้อที่บ่ได้มาเบิ่งสวนเลย สตรอว์เบอร์รี่เฮาก็ใหญ่ประมาณนี้แล้ว แล้วนะคะ ผ้าครอบ ผ้าคลุมเฮาที่เฮ็ดไว้ บางแปลงก็หลุดออกไป เพราะว่าสงสัยล็อกบ่ดี ครอบบ่ดีนะคะ ค่ะ หญ้าก็ป่ง หญ้าก็หลาย มื้อนี้มาก็สิถอนหญ้าจ้ะ นี่คือหญ้าเด้อค่ะเด้อ นี่หญ้า เฮาก็มาแงะออกนะคะ งัดออก บางกอก็สิหลาย บางกอก็สิน้อยไปเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นก็ถามว่า โอ้ย บ่จ้างบ่ <laughs> สิไปเฮ็ดซอย จ้า ก็คือเว้าซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ การจ้างค่าแรงอยู่พี้น่ะ ค่าแรงแพง เพราะเพิ่นเฮ็ดงานเป็นชั่วโมง แล้วสวนเฮามันสวนบ่ใหญ่ ถ้าเฮาจ้างทุกขั้นตอน เฮาก็จ้างบ่ไหวดอกจ้ะ เฮาก็สิบ่ได้หยังเลย การที่เฮาค่อยเฮ็ดไป ถามว่ามันคุ้มบ่ ถ้าเทียบกับไปเฮ็ดงานอันอื่น ระหว่างที่เฮาเฮ็ดสวนส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวนที่สวนบ่ใหญ่นี่ มันก็เฮ็ดงานแนวอื่นดีกว่าเด้อจ้ะเด้อ แต่ถามว่าเฮามีความสุขเนาะ เฮ็ดจั่งซี้ก็มีความสุข เฮ็ดแค่ 3 เดือน 3 เดือนกว่าๆ เฮาก็ไปเที่ยวได้ ไปเที่ยวทางอื่นได้ โดยที่บ่ต้องมาเฮ็ดงานตลอดปีจั่งซี้นะคะ เฮ็ดงานเฉพาะหน้าร้อน คุ้มบ่คุ้มดอกจ้ะ บ่ได้หลายเท่าผู้เพิ่นเฮ็ดงานดอก ผู้เพิ่นเฮ็ดงานรายเดือนน่ะ คือได้ดีกว่า เบิ่งหญ้าดูพี่น้อง <laughs> หญ้ามันใหญ่กว่าสตรอเบอรี่แล้วเด้ สิเอาทันบ่ซั่นล่ะนะคะ ค่อยเฮ็ดไปมื้อละแถวสองแถวไปเนาะ ถ้าเกิดว่า ซ่า อัน ป้าบ่ได้ดอกเด้อ ป้านั่นเฮ็ดไปมื้อละนิดละหน่อย เฮ็ดไปเรื่อยๆ ตามกำลัง แต่บางแถวก็ตายหลายหลายพี่น้อง สาเหตุที่การตายเฮาก็บ่รู้คือกัน ก็เพิ่งเฮ็ดสตรอว์เบอร์รี่เนาะค่ะ ยังบ่ทันมีประสบการณ์ ก็มี 2-3 ปีนี่แหละ นี่ปีซ้ำว่าเข้าปีที่ 3 ที่เฮ็ดสตรอว์เบอร์รี่มาเนาะ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าสิตายหลาย เรียนรู้กันไป ค่อยไปพุ้นล่ะ หญ้า <laughs> ค่ะ ว่าแต่เห็นต้นขึ้นมาแล้วนี่ก็คงคิดว่าจะได้เก็บอยู่ดอกพี่น้อง ถ้าเห็นต้นแบบนี้แล้วก็สิได้เก็บอยู่ แต่ว่าบ่รู้สิมากสิน้อยแค่ใด ตัดหญ้า ถอนหญ้า งานหนักเด้อพี่น้อง ถ้าใจบ่มักแท้เฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าป้านี่ที่ป้าเฮ็ดได้นี่คือป้ามักเป็นคนมักอิสระ มักเฮ็ดงานนี่ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ ง่อมๆ อยู่ผู้เดียวเนี่ย แต่มันก็มีความสุข ความสุขทางใจเด้ <laughs> บ่ต้องเข้างานตามเวลา ออกงานตามเวลา อิหยังประมาณนี้จ้ะ อันนี้คือความคืบหน้า อยากให้พี่ให้น้องเห็นซื่อๆ ว่าความคืบหน้านั้นไปฮอดไสแล้ว สวนสตรอว์เบอร์รี่ระยะนี้ โอ้ย เป็นน้ำมูก เป็นหวัด เป็นน้ำมูกเด้อพี่น้อง เพราะอากาศมันเย็นจ้ะ ทางพี้อากาศมันเย็นเนาะ อากาศเย็นแล้วก็ แบบถึงอากาศดีอะ เบิ่งข้างนอกคืออากาศแดดดี เดี๋ยวเบิ่งอะ แต่ว่าถ้าเฮาอยู่ข้างนอกนานๆ น่ะเนาะ มันก็สิมีความแบบว่า ร่างกายเฮานี่ล่ะ บวกกับที่ว่าเฮาก็บ่แม่นวัยรุ่นปานใดแล้ว <laughs> วัยรุ่นแต่ใจ <laughs> วัยรุ่นแต่ใจเด้อ สังขารนี่พี่น้องเอ้ย มันเลี่ยงบ่ได้ดอก ปวดหลังปวดเอวนี่ก็เลี่ยงบ่ได้เลย แต่ป้าก็มีตัวซอย ก็คือนั่งเก้าอี้เลื่อนนะ นั่งเก้าอี้ล้อไป คอยตลอดตอดไปเนาะพี่น้องว่า คอยเฮ็ดไปซั่นล่ะ ถ้าผู้ใดอยากซอยก็มาซอยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ซอยฟรีเด้ <laughs> บ่มีเงินจ้างดอกจ้า ถึงตอนสิได้จ้างแท้ๆ ก็คือตอนเก็บพุ้นล่ะ ถ้าสุกหลายๆ เฮาก็เก็บบ่ไหว เฮาก็ต้องได้จ้างหมู่มาซอยอยู่เนาะ อันใดเฮาพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้กำลังใจป้าบนทำสวนแหน่จ้า อยากมีหมู่เว้าหมู่คุย เขียนเข้ามา คอมเมนต์เข้ามา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ก็อ่านทุกคอมเมนต์ อยากให้คอมเมนต์กันเข้ามา สิได้คือมีหมู่นะจ๊ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีและขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ หวัดดีจ้า